Här kommer lilla spindeln.
อืม ร้องเพลง Spindeln สิ
Spindeln! Mini, mini spindeln klättrar upp på tå.
Im Sevi
Ner har spola spindeln bort. Ett är personer, torka, torka den. Imbe, imbe spindeln klättrar upp igen.
โอ เก่งทั้งสองคนเลย <laughs> ก่อนจะกลับบ้านไม่ยอมกลับขอแวะที่
Bara lite grann, mamma.
สนามเด็กเล่น <laughs> เอาอีก สูงๆเลยเหรอคะ
Kan vi bara leka bara lite grann?
<laughs> เอาขึ้นอีกสูงๆเหรอ
Mm.
โอเคไหมจุลิน
Okej.
โอเค ความสุขของเด็กน้อย ขอบคุณกิฟต์สวยจากน้าแป้งค่ะ ส่งตรงจากไทยแลนด์เลย เยอะแยะมากมาย
Mamma.
น้าแป้ง จำได้ไหม
จ้า
หนูเจอน้าแป้งอยู่นะตอนกลับไทยอ่ะ
เหรอ
ใช่ พอหรือยังคะ
ดี
เอาอีก พอเธอ พอเธอแล้วเราไปกินไอศครีมกัน Vill du ha glass?
เหรอ
หยอ กินไอศครีมใช่ไหมคะ
เหรอ
หยอ
แม่ดู
<laughs> สวัสดี นอน <laughs> ตัวเนี่ย วี วี วีโอกาแฮม โอเค เอาคือสายหัว โอกาแฮม แอตเตอร์กลาส โอ้
Mamma, jag fika!
ว้าว
Mamma, jag fika!
โอเค <laughs>
Jag ser ju era fika.
อ่าฮะ บึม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 
Åh!
<laughs> โอ้ย ขับยังไงผู้โดยสารเวียนหัวเลย
Jolene! Jolene blir det fort!
<laughs>
Mamma.
ค่ะ
Åtta.
โอเค โอ๊ย ตัวไปเอาของเล่น
Okej.
โอ๊ย โอ๊ย อ๋อ อ่า มาแม่ถือไว้ให้เอาหมวกมา
Okej.
โอเค <laughs> ห่อนสละเพิ่นหัวเปียกเลย
Nästa.
จับดีๆนะคะ จับดีๆนะคะ
Mamma, får jag köra bilen?
อ๋อ
Bilen!
Ja.
Ah, nu kommer katt!
จูลีนคันโกได้
Mm.
คัน
Mamma, det kommer en katt! Jag måste ha bromsa!
Ja. อ๋อ จูลิน
Yum, yum,
โอ้ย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 
yum. Yes. Yes.
ยอแหล่เบิดแล้วฝรั่งน้อย <laughs> ถึกแดดเลียแดดอันดำเบิดแล้ววะ
Chicken.
<laughs> อืม
B. Åh nej! Tiger!
วะวะ
Ah!
โอ้ว่าที่แกเสืออยู่ไหนคะ น้องบอกว่าเสือ
Laring!
อ๋อเสือลิงโอ้
Taxi! Ah!
โอ้ läskig
Läskigt
läskig แปลว่ากลัว
Dota!
กลัว โอ้ groda อยู่ไหนคะ ไหนเห็น groda หรือเปล่า
Oj, blomma!
groda คือกบ อุ้ยไหนจูลี groda กวักกวักกวัก
Nej. Nej, mamma. Dan.
ซานทรายทรายค่ะทรายพูดเก่งแล้วน้องจูลีน พูดเป็นประโยคก็ได้แล้วนะคะ
Ah!
โอ้นาย läskig กลัวอะไรคะ
Blåta.
อืม groda ทำทายานอีหยังบุ
Tiger.
โอ้ยานเสือ
Ah!
โอ้นาย Wo är tiger? Där tiger! โอ้นายจูลีนเข้ามา tiger เข้ามา โอ้ย โอ้ย tiger น้อยออกโซ
Mamma.
จ๊ะ
Hon i hon i läskigt katt.
อือหือ
Ah!
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์ป่ามาจากไหนบ้างเนี่ย โอ้ย <laughs> จับดีๆ โอ้นายโอ้ยคานมาแล้วเมียวเก่งคัก <laughs> เก่งคักแน่นอนนี่เก่งคัก โอ้ได้ซะออกโซโอ้ได้ยินเสียงเพลง <laughs> ตึกตักติ๊กตักติ๊กตัก
No, Ah.
อู้ โอ้โห เก่งมาก เมียเมียเมีย ป๊าด ค่อนข้างจะสูงแต่ว่าไม่กลัวค่ะ ตอนที่พี่อายุเท่านี้นะไม่กล้าเลย พี่จนสามขวบ <laughs> ถึงกล้าเล่นอันสไลเดอร์ น้องยังบ่ทันได้สองขวบอยู่ ไม่กลัวอะไรเลย
แม่ดู พี่ก็ปิง
อ๋อ
คิงก็ปิงปิง
อืม
โอ้โห
ดูน้องจูเลียนจะลงมาเอง เอโทเทรีย โอ้โห
นี่
เมีย อ๋อฮะเอาอีก เอาอีก น้องบอก ดูติ้วเลย อินแต่แด แด เมื่อกี้บอกว่า ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนั้นไปขึ้นบันได อินแต่แด ไม่ใช่ตรงนั้น คอม โอ้
Jag går före dig, Jolene.
อ่าฮะ
Nej,
อืม คอมเนี่ย เอโทเทรีย
Jag måste hålla i här. Mamma, får jag hålla i här? Mamma, titta på mig.
โอเค โอ้
Jolene, inte träffa mig.
จูลีนมาแล้ว <laughs> อย่าผลักกันค่ะ เร็ว อู้คุณนะ เอาเร็วๆ ใครจะมาก่อน <laughs> พี่มาก่อน น้องชานั่นไง อู้ โอ้ย ว้าว โอ้นายระวังค่ะ ที่จริงขึ้นมาจากข้างบนนู้นสูงๆ
Jag bajsar!
Acting คัก
Jag måste bajsa!
Acting คักสาวลา โอ้ จ้า บลา โอ้โห ขึ้นไปสูงมาก โอ้โห ขึ้นไปสูงมากเลยพี่ จัสมิน จับดีๆนะ อุ้ย ไปถึงนู้นแล้ว อู้ ตีด ไปถึงปลายปราสาทเลย หิมะไปแล้วก็เล่นทรายจ้า เด็กน้อย หิมะไปแล้วนั่งเล่นทรายค่ะ ลุยไปเลย เต็มที่มากเลยสาวหล่า ยิ่ง ยิ่งเลอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์ อืม